ปะอาว Sub-District เมืองอุบลราชธานี District อุบลราชธานี Province อุบลราชธานี Primary Educational Service Area Office 1. Dear Chairperson of the St. Morning Committee of School Administration, Teacher, Volunteer, Distinguished Guests, and Students. I am honored to report this Local Culture English Camp by the cooperation of Education Institution in the network with the people volunteer groups of the support of the budgets from the Aom Thai Foundation. This camp organization had three important purposes. First, to improve student basic English communication skills through encouraging and writing in the context of the Yellow's communication. Secondly, to enhance local love consciousness and encourage story lifestyle, wisdom and learning. So with these models of the Emperor, the aroma asking a power of the community as well.
านนท์ประธานมูลนิธิออมไทย ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูตลอดจนคณะวิทยากรอาสาสมัคร แขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนลูกนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และบริบทเชิงนิเวศวัฒนธรรม การที่นักเรียนจะได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษผ่านวิถีชีวิตจริง และภูมิปัญญาในชุมชนของตนเองนั้น ไม่เพียงแต่จะช่วยให้การเรียนรู้ สงทุกประการขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกเทศบาลด้วยครับ อันนี้อยู่อำเภอเมืองตำบลปะอาวแล้วก็ม่วง30ใช่ไหมมีใครมาจากม่วง30นี่โรงเรียนไหนนี่ใช่ไหมครับ ไหนท่านผอท่านไหนครับอ๋อท่านผอเนาะเดี๋ยวจะแต่อันนี้ผมกำลังมองหลายคนนะครับเอาพูดคำเดียวก็ได้คำเดียวไม่ต้องพูดเยอะ
My name is กมลวิทย์ อังชกัน
ทักทายวันนี้โอเคครับเสียงปรบมือเนาะวันนี้เรามาเข้าโครงการ English Camp พูดว่าไง เอางี้เอาถามเป็นภาษาไทย ตอนนี้นะ จะถึงเวลาสอบหรือยังใกล้สอบหรือยังสอบวันที่เท่าไหร่ คำแรกไม่รู้เนาะ ตอนสอบเที่ยวเนี้ยจะเอาแบบแล้วรีบตอบลุงเลยนะ จะเอาแบบเกือบได้หรือเกือบตกอ่ะตอบเลย อ๋อใช้ได้ใช้ได้ เยอะมากนะครับ เมื่อคืนเนี่ยพูดถึงขนาดว่าจะนำ เรียกอะไรนะรถโมบายใช่ไหมบุรี
นะคะถ้ามาดูว่าจะมีของมีอะไรที่จะทำให้มีมูลค่าหรือมีราคาขึ้นมาได้จะได้ทำงานร่วมกันกับพวกเราด้วยนะคะ ก็
ที่เป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดี เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นนักศิลปะระดับประเทศสร้างสรรค์ถูกไหมครับ เป็นนักดนตรี เป็นนักกีฬาที่เนี่ยคุณลุงประเสริฐนะครับ คนที่สองคนนี้ต้องแนะนำตัวเองนะครับ คนนี้ชื่อคุณน้าเนาะหรือคุณพี่มะลินะครับ คุณพี่มะลินี่ทำงานอยู่โครงการระดับประเทศ ระหว่างประเทศโครงการยูเนสโกนะครับ เรียนจบปริญญาตรี จบปริญญาโทจากประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งมีความรู้ความสามารถมากนะเพราะฉะนั้นหลานๆมีโอกาสที่จะได้สัมผัส อันที่สองทุกคนต้องสนุกนะครับ ต้องสนุกทำให้เต็มที่เป็นแบบธรรมชาติเลยอยากรู้อะไร อยากถามอะไร อยากจะมีส่วนร่วมอะไร
May I introduce myself in English for you? I am Kamonrat นะคะ or you can call me Mali or Jasmine. I grew up in a botanist family. So my grandfather was the first botanist in Thailand. คุณตาพี่อะค่ะ เป็นนักพฤกษศาสตร์ botanist เนาะ
มีใครชอบเมสซี่บ้าง มีใครชอบฮาแลนด์บ้าง ฮาแลนด์ ลามินยามา
ของเราเนาะเพราะฉะนั้นท่านมีคำสอนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นทูตวัฒนธรรมยกวัยรุ่นของเรา นะครับ อันนี้พูดถึงคุณป้าคนนี้มีความเก่งเหมือนกัน คุณป้าคนนี้เป็นนัก
นะคะ
รู้จักว่ายาย่าณเดชน์เนี่ย รู้จักลิซ่าป่ะลิซ่า
คือแล้วมีใครแบบว่าอยากเป็น คน ทำหนังไหมอยากเป็นคนถ่ายลงใน TikTok ในอะไรไหมเคยเห็นใช่ไหมคะมีใครเคยถ่ายเรื่องตัวเองลง TikTok ลงในโซเชียลบ้างไหมอะไรลงใน TikTok ในอะไรบ้างหนูถ่ายอะไรครับ
อาจจะเป็นคลิปพวก lip sync เพลง หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกเต้น
โชว์นิดนึงได้ไหมเต้นแบบไหนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเดี๋ยว เพลง
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยเอาขอดูหน่อยเต้นหน่อยโชว์เลย
โชว์นิดนึง เดี๋ยว ถ่าย
นี่อ้าวหนึ่งสองสาม
ลองดู เออเออ
โอ้
เออ เออ
โห เสียงตบมือหน่อยเก่งมาก
แล้วร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรลูกร้องเพลงอะไร
เหมือนกันค่ะ
เพลงที่หนูร้องลงเพลงอะไรคะ
วันนี้มีแมวมองแล้วน่าจะเป็นดาราได้
อ๋อ lip sync อ๋อเก่งมากแล้วทำไมถึง
ครับ
ออตันถึงอยากทำแบบนั้นเพราะอะไรคิดยังไง
มันมีความสุขอะค่ะมันมีความสุขที่เพิ่มขึ้นมาในร่างกายก็ อยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า ในที่นี่ก็มีสิ่งที่ดี
โอ้ตบมือให้หน่อยสิ
เลย
เนี่ยเราก็คิดแบบออตันนะคะเรา
นะครับเชิญท่านคณบดีมาเนี่ยเพราะว่าเป็นรองคณบดีจะเป็นคณบดีเร็วๆในงานนี้ก็เป็นคณะธุรกิจเพื่อสังคมนะครับทำเป็น
รองครับรองรอง
social business เพราะฉะนั้น ผมได้ทุนการศึกษามา2ที่ก็จะส่งคุณน้อยเข้าไปอบรมสนุกสนานอันที่3ให้มีความสร้างสรรค์และอันที่4ก็คือก่อให้เกิดความสามัคคีนะไม่งั้นลุงเสียใจนะครับว่าโอ้ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะสัญญาทำให้ลุงได้ไหม4ข้อ อันแรกคืออะไร ดังๆดังๆก็พร้อมกัน อันที่2อันที่3อันที่4สามัคคีต้องรักกันให้หมดนะต้องรู้จักชื่อกันให้หมดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงปิดแคมป์ลุงจะมาถามเลยว่าถ้าใครจำชื่อได้ก็จะให้ของรางวัลถ้าจำชื่อเพื่อนไม่ได้ก็จะไม่ให้ของรางวัลนะเอาขออีก4ทีเอาดังๆ1 2 3มีความสุข สามัคคี โอเคเสียงตบมือโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาก็เชิญพิธีกรเลยครับ
อ๋อจะได้ไม่ชนกัน จะได้ไม่ชนกัน Alright. Okay, we're gonna sing the song and your friend ก็คือ เพื่อนกับเธอ ก็คือเพลงนี้เราจะบอกว่าฉันต้องการเป็นเพื่อนกับเธอ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีก A little bit more อีกอะไร อีก I want to be your friend ตรง I ก็ชี้ตัวเองนี่แหละนะฉันเนาะ I want to be your friend your friend ชี้เพื่อนนะ โอเค A little bit more ทีนี้ฝรั่งเขาแนะนำเขาทักทายเจอกันเขาใช้ไง shaking อะไร shaking hands โอเค ใช้มือขวานะมือขวานะ โอ้เอาเบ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 าจริงๆ เวลาทักทายจับมือเขาจะมีอะไร นอกจากจับมือแล้วเขาจะมีเรียกว่า eye contact นี่แสดงความจริงใจนะ eye contact จับมือกัน I to be your friend อันนี้เข้าไปทีนี้สนิทกันมากขึ้น อีกนิดนึงตบไหล่เลย A little bit more. Oh, good, good, yeah, good, very well, nice, nice. Again. ตบเบาๆเลยตบเบาๆ Be your friend ท่อนที่สามยังไงเอาให้mini heart เพื่อนสองมือสองมือ A little bit more ขยับได้ด้วย Mini heart mini heart mini heart mini heart a little bit more ทีนี้นะแล้วก็ท่อนสุดท้าย a little bit สนิทกันมากขึ้นกันเองมาก นี่เลยเอาขาเตะใส่กันเลย <laughs> A little bit a little bit แรก a little bit ที่สองเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend ต่อไป a little bit more. I want to be your friend กับ mini heart a little bit more ช้าเลยจ้ะ a little bit, a little bit, a little bit มือ more. Okay. Good job, good job, good job. ตอนนี้เป็นมือเนี่ยไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้เออเราใช้กันใช้
เอามองกล้องมองข้างบนมองข้างบน
โอเค โอเค House เนาะ house เนาะ Hello นะ Be in a group of ทีนี้ดอกบัวของเรา อ่ะ ดอกบัวของเราจะมีการ movement ด้วยเอาละดอกบัวบาน โอเค Lotus blooming ขอดอกบัวตูม Lotus budding ดอกบัวตูมจ้ะดอกบัวตูม โอเค Lotus budding ดอกบัวบาน Lotus blooming ดอกบัวตูม Lotus budding โอเค โอเค great, great job. โอเค Where is your snake head ทำยังไง Snake head, snake head. Okay, great. You can touch your cheek. โอเค ขอใส่หน่อยขอ snake ใส่หางหน่อย move หน่อย 11, group of 11 พี่ๆจะช่วยเช็คเนาะ group of 11 โอเค โอเค The snake help the snake get a move ไหนทำโอเค You move like a snake. All right, okay. Move like a snake. All right, great job, everyone. Okay, we gonna stay in a circle. ทีนี้กลุ่มของเราที่มี 11 คนเนาะ ขอให้นั่งลงเป็นวงกลม Be in a circle. กลุ่มเรานะแค่กลุ่มเรานะ โอเค อ๋อ ไม่เป็นไร มีใครคนทำหล่นอันนึงเนาะ เดี๋ยวเอามารับข้างๆกัน Our next activity is about name. Name ชื่อจ้ะชื่อ เห็นไหมพี่เขาชื่ออะไรกันบ้าง พี่โบ พี่ซีซ่า พี่เพอร์เซียน พี่โม พ พี่ไอริส พี่เซอาพี่ นาโน พี่มอร์แกน พี่พาน เราชื่อในวงการ English Camp คิดชื่อตัวเอง ในวงการภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะต้องเจอนักท่องเที่ยว ใครดีซาร่า ยาย่า พีเตอร์ เดี๋ยวได้ค่ะ อ่ะ ใครยังไม่ได้ป้ายชื่อยกมือไว้อ่ะ ใครยังไม่ได้ป้ายชื่อ raise your hand แกะเลยจ้ะอ่ะให้พี่ช่วยแกะไหม